พวกนักปราชญ์มักคิดว่าตนเองรอบรู้ทุกสิ่งอย่าง แต่เราต่างหากที่เข้าใจในสัจธรรมที่อยู่เบื้องหลังการกระทำอันโง่เขลาเหล่านั้น ในสงครามครั้งนี้จะต้องไม่มีหมากตัวใดที่ต้องเสียสละอีก เพราะรุกฆาตไม่ใช่จุดสิ้นสุดของหมากกระดานนี้
การที่เฮามารวมโตกันหม้องนี้ก็เพื่อว่าเป็นการคิดฮอดสหายของเฮา และก็เพื่อเป็นเกียรติแด่การเสียสละของเพิ่น จึงเห็นว่าสิให้หยุดงานทั้งเบิดเป็นเวลาครึ่งมื้อเพื่อเป็นการรำลึกถึงการจากไปของซินยอล่า
แค่หัววันเท่านั้นเนอะผู้คนเห็นแรงกันว่าเบี้ยเงินที่แท้จริงของธนาคารโนดแลนด์คือเลือดน้ำตาและความโศกเศร้าแต่ว่าคุณนั้นนายกเทศมนตรีเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารยังไม่มีแนวคิดการตีมูลค่าที่บิดเบี้ยวของตนเลย
โรซาลินสิ้นชีพลงในต่างแดน แต่พวกนักธุรกิจผู้ทรงเกียรติแต่ไร้หัวใจอย่างพวกคุณ มักจะมีข้ออ้างเพื่อหดหัวซ่อนตัวอยู่ในบ้านเกิดอย่างสบายใจ คงนึกภาพไม่ออกสินะ ถ้าอย่างนั้นก็หุบปากไปซะ เดี๋ยวพวกเด็กๆจะร้องไห้เอา
เฮ้เฮ้ขนาดฉันยังคิดว่าเทเนียนมันไม่ใช่เทเทมอเทสู้ที่อะ
อย่างบ่ไข่หัวงาว
แม้ว่าวิธีการของนางสิทำให้นางเสื่อมเสียเกียรติไป แต่จังไสก็ตาม การเสียสละของลอร์ดฟาวเธอก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอยู่คือกัน การจากไปของเธอสิบ่ขัดขวางความก้าวหน้าของพวกเฮา แต่ว่าเด้อ Dottore แล้วเรื่องสกาลามุตและโนซิตที่อยู่อินาซุมะล่ะ
เราผู้คนบนโลกต่างรู้สึกว่าความรู้แห่งเทพเป็นความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของหมู่ทวยเทพที่บ่อาจเข้าใจได้ด้วยเหตุผล หลังจากพิชิตวิสัยแห่งเทพแล้ว เขาจะเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง
ถึงเวลาจบการแสดงละครโง่ๆของคืนนี้ได้แล้ว ตอนนี้คุณไม่มีผู้ชมเหลืออยู่อีกต่อไป เหล่าผู้เสียสละที่สูงส่งทั้งหลายจะถูกจารึกไว้บนแผ่นน้ำแข็ง และจะคงอยู่คู่มาตุภูมินี้ไปตลอดชั่วนิจนิรันดร์ ภายใต้บัญชาของราชินีซาริซาผู้สูงศักดิ์ เราจะทำการยึดอำนาจจากเหล่าทวยเทพ เพื่อความสงบสุขที่แท้จริง นั่นคือของขวัญจากราชินีและเป็นความเมตตาของราชินี บัดนี้เจ้าได้หลับพักผ่อนในโลงศพที่ห่อหุ้มด้วยชั้นน้ำแข็ง เออแต่ว่าโรซาลีน ข้าขอสัญญา โลกเก่า ทั้งใบจะเป็นที่พำนักแห่งสุดท้ายของเจ้า
Genshin Impact ให้เสียงภาษาท้องถิ่นโดยอนาซาว
ด็อกเตอร์ วันนี้คุณดูเด็กขึ้นนะเนี่ย
ตัวก็ฮู้ดีว่าเปิ้นบ่ถือว่ากำนั้นเป็นกำชมหรอกนะ
ถ้างั้นชิ้นส่วนในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดในชีวิตของเขาอยู่ไหนกันล่ะ
เฮ้อ นั่นมันก็อยู่ในการทดลองที่เกี่ยวกับการดูหมิ่นนั่นยังไงล่ะ
เฮ้ Collei ได้เวลาลาดตระเวนแล้ว
เออ ทราบแล้วอาจารย์ Tignari เมื่อกี้คือ